ผมสวัสดีเพื่อนทุกคนครับผมอ่าเดี๋ยวมื้อนี้ผม จะพามาเบิ่ง พัดลมครับผมพัดลมห้าตะลิครับผมเพื่อนๆนี่ครับผม ตัวนี้นะครับเนาะอ่าอาการเพิ่นกะ แกนฝืดครับผมแกนฝืดบ่ค่อยหมุนครับ <coughs> แล้วก็ เราจะมาเช็คเบิ่งสวิตช์นำนะครับเนาะอ่าเช็คเบิ่งสวิตช์ว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนี่ระบบไฟเดินบ่เนาะครับเนาะเพื่อนๆครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ขั้นแรกเราก็ต้องเอามัลติมิเตอร์มาก่อนครับผมนี่ตัวนี้ครับ มัลติมิเตอร์ตัวนี้นี่ ครับผมอ่าจะดูไกลในจักหน่อยเนาะครับเนาะอ่าครับผมบ่เป็นหยังครับมา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเบิ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนี่ไฟ เดินปกติหรือบ่นะครับเนาะเพื่อนๆอ่าเราจะมาเช็คจังซี่ครับ เราจะมาหนีบข้างหนึ่ง หนีบปลั๊กข้างหนึ่งไว้แล้วก็มากด เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบิ่ง อ่านะครับเข็มกะขึ้นปกตินะครับเนาะอ่า อ่าพี่น้องเบิ่งเข็มนะครับเด้อ ขึ้นปกติอยู่ครับผมอ่ะกดเบอร์หนึ่ง บ่มีหยังเกิดขึ้นเบอร์สองอ่ะบ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม เบอร์สามก็เงียบเบิดทุกทุกเบอร์เลยครับผมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเงียบเบิดเลยครับผมอ่า เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าเป็นหยังนะครับเนาะเพื่อนๆ จะมาเบิ่งข้างบนมอเตอร์ แกนกับเฟือดด้วยครับนี่เดี๋ยวมาหมางกันครับผม อ่าตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาถอดใบพัดหรือว่า ตรวจเช็คภายในมอเตอร์ก่อนครับผม อาการแนวนี้ก็คาดคะเนไว้สงสัยจะเป็น ฟิวส์ขาด บูท แกนเนาะครับเนาะบูทแกนติดนำครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะมาหมางออกไปเบิ่งเด้อครับเด้อครับผม ถอดน็อตหน้าสามโตเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็เห็นแกนติดโอ้แกนติดอย่างหนักเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาถอดมอเตอร์ครับผมนี่ครับ ถอดน็อตมอเตอร์สี่ตัวครับผมอ่า เรียบร้อยแล้วก็ยกฝาออกครับผม เออสะอาดสะอ้านดีครับผม โอ้บูด บูดติดครับบัดนี้อ่าเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่ เฮ็ดจั่งใดสิออกเนาะ อ่าเดี๋ยวเอาละ แล้วก็งัดฝาบูดออกครับผมบัดนี้เออโอ้ยได้แผลเป็นเพื่อนเอ้ยได้แผลบาดนี้ครับ เออเลือดออกแล้วสร้างหน้าบาดนี้ อ่า ต่อไปครับบัดนี้ นี่ เพราะว่ามื้อนี้พัดลมเข้าสามโตครับผมต้องรีบในจักหน่อยนะครับเนาะ ครับผมเพื่อน
เออออกเลยนะ
พัดลมตัวนี้ สภาพยังบ่ทันได้แกะจักเทื่อนะครับเนาะเพื่อน อืม โอ้บูดใหม่กริบเลยครับนี่
แหงบัดพี่น้องเลย บูดกับบูด
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดบูทบูทยังสมบูรณ์ดีครับผม โอ้แกนดำเลยครับแต่ว่าบ่เป็นห้อยครับผมอันนี้ทำความสะอาดได้ถือว่าดีเติบครับ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ทำความสะอาดบูทเรียบร้อยแล้ว เฮากะ ใส่แหวนบูทนะครับเนาะอ่าใส่แหวนบูทไว้ ครับผมใส่แหวนบูทไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมา เปลี่ยน ฟิวส์บาดที่นี่ครับผม อืม ครับ นี่ก็เยี่ยมนะครับผมบัดนี้ก็มาเปลี่ยนฟิวส์ด้วยครับเด้อมาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ก็ได้มาเอาฟิวส์ใส่ด้วยครับบัดนี้เช็คเบิ่ง อ่าฟิวส์นี่ของเก่าเราบ่ต้องเอาออกนะครับเนาะ แบบเชื่อมทับลงไปเลยครับผมเรียบร้อยโอเคแล้วครับผมเยี่ยมบัดนี้ครับผม บาดที่นี่เราก็มา มัดสาย cable tie ใส่ฟิวส์ไว้ ครับผม เพื่อบ่ให้ฟิวส์ดิ้นนะครับเนาะอ่าครับ เพื่อจะเกิดการเสียดสีหรือว่าช็อตได้นั่นเองครับผม อ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบมอเตอร์เขาคือเก่าครับผมอืม อ่าครับ แน่นหนาถาวรแล้วครับผมบัดที่นี้ก็ประกอบมอเตอร์ ใส่งานครับผม ประกอบแล้วก็มาทดลองเบิ่ง ว่าจะสมบูรณ์คือเก่าบ่ครับผม นี่ พัดลมเราไม่ทิ้งครับผมของเก่าเราไม่ทิ้งเอามาซ่อมใส่กับประหยัดเงินเนาะครับเนาะ โอ้ลื่นดีครับผม เนื่องจากผมบ่ได้เปลี่ยนบูทเปลี่ยน แกนให้ก็คือบูทแกนยังดีนะครับเนาะเพื่อนๆ นี่ครับผม
บูทแกนบ่ทันได้เป็นห้อยโอ้หลวมดีครับผมบัดที่นี้มือนดีพร้อม
ผม ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมอเตอร์ลูกนี้อ่าอาการเพิ่นกะฟิวส์ขดลวดขาดแกนติด ครับผมอ่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วที่แรกผมว่าสิเปลี่ยนแกนนี่ใหม่เนาะครับเนาะ ก็เอาความประหยัดให้ลูกค้าก่อนแกนตัวนี้ยังแน่นดีแล้วก็ผมมาขัดแกนแล้ว เงาจังสีคือเก่าครับผมอืม บ่มีห้อยบาดบ่มีห้อยหยังเลยครับขัดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะผมมาใส่คืนไว้ อันนี้ก็คิดแต่แต่อันค่าอันฟิวส์ขาด เอาฟิวส์ใส่ใหม่แล้วก็กลับค่าแรงเฮ็ดเท่านั้นครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองเบิ่งว่าจะหมุนหรือบ่หมุนบ่ล่ะฮึ อ่าเดี๋ยว มาเสียบเรามาเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามากดเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่าพี่น้องเบิ่งเลยเด้อ อ่าหมุนเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สองหมุน เบอร์สามอ่าเบอร์สามหมุนครับผมอ่าเรียบร้อยครับผมแสดงว่าโอเคแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาทำการประกอบใส่ body ให้เรียบร้อยใส่ใบพัดตะแกรงให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับผม
อ่าครับผมเช็คเบิ่งเรียบร้อยสมบูรณ์หลังจากนั้นเราก็มาประกอบใส่ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนั่นเพื่อนครับผมอืม ซ่อมพัดลมประหยัดเงินให้ลูกค้าเด้อเพื่อนครับผม มื้อนี้เราเปลี่ยนได้แต่ฟิวส์ครับบูทแกนบ่ได้เปลี่ยนสำหรับเครื่องนี้เนาะครับเนาะอืม ขันแกน เฟืองสายครับผม คันชักเฟืองสาย ใส่แคปคาปลาลงครับผม นี่ครับปึ๊บอืมให้ตึงมือพ่อครับผม มื้อนี้ ได้ รีคลิปให้ไวๆเพื่อเนื้อเนื่องว่าคลิปนี้ยาวเหลือเกินครับผม ย่นเวลาเขาอีกครับเนาะ ย่นเวลาไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพื่อให้มันพอดีกับ เฮาโพสต์ลงได้เพื่อนๆครับผม นี่ อ่า เก็บสายไฟดีๆครับเพื่อกันช็อตนะครับเนาะ นี่ครับ ในการในการบัดนี้ หลังจากนั้นเราก็มาขันกะโหลกหน้าใส่ครับผม หรือว่าหน้ากากหน้า มอเตอร์ เสร็จสิ้นบัดนี้ แล้วก็ฝาครอบมอเตอร์ข้างหลังครับผม ใส่ฝาครอบมอเตอร์บัดที่นี่ครับนี่ การซ่อมพัดลมนี่คันเฮาเข้าใจก็เฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะสมัยซุมื้อนี้ ช่างพันเขาก็พันต่างหากเนาะครับเนาะช่างซ่อมก็ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ให้อย่างเดียวไวกว่าครับผม นี่ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเอาใบพัดใส่เพื่อนๆบัดนี้
ครับผมใส่ใบพัดเรียบร้อยครับผมบัดนี้ก็
นี่ครับ บาดนี้ก็จะเป็น สำเร็จเสร็จสิ้นเฮาก็มาทดลองเบิ่งครับผมบาดนี้
เป็นอันว่า
เตรียมส่งลูกค้าครับผม
เสร็จสิ้น บาดนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดเบิ่งว่าพัดลมนี่ใช้ได้หรือบ่จะมาเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบิ่งนะครับเนาะ เอาเสียบปลั๊ก กดเบอร์หนึ่ง โอ้ได้การนะครับผมหมุนแล้วหมุนแล้วครับผม เบอร์หนึ่ง ยอดเยี่ยม เบอร์สอง โอ้โหแห้งดีครับผมเพื่อนๆแห้งดีแห้งดีครับผม เบอร์สามโอ้โหเยี่ยมครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามครับสมบูรณ์ทุกอย่างครับผมบัดนี้สรุปแล้วว่าพัดลมฮัตตาริเครื่องนี้กะ ฟิวขาดครับผมฟิวขาดแกนติดนะครับเนาะอ่าล่างแกนที่แรกว่าจะเปลี่ยนแกนใหม่ก็เลยบ่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเนาะเพราะว่าแกนเก่ายังใช้ได้ครับผมเพื่อนๆยังฟิต นิ่งเหมือนเดิมครับผม ครับแกนเก่ายังใช้ได้ดีอยู่ครับผมอืม ใส่จนว่ามันเป็นห้อยก่อนจังเปลี่ยนเนาะครับเนาะเพื่อนๆสมบูรณ์ทุกอย่างเดี๋ยวเรามาสายเบิ่งเนาะครับเนาะอ่ากดสายดู โอ้สายก็ได้การนะครับเนาะ ครับผมเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเนาะเฮ็ดพัดลมห้าตะลิเครื่องนี้ครับผม อ่าครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะอ่าหยุดสายลองดูอ่าเรียบร้อยเยี่ยมครับผม สู้ๆครับ